สบายดีสวัสด,ดีพ่อเม่พี่น้องพอการชี่เกาคกับบ่าวคุยมื่อเมืีอว,ว่าวุยกะว่ากันก็เมียเจ็ดขับปุ่นกินพี่นอ้องขับปุ่นแบบเล่าๆห้องหลังจากที่ว่าบุคคลเดกินดนเนาะวันนี้แบบก็เลยชวนก็เมียเฮ็ดขับปุ่นกินพี่น้องอันนี้ว่าคุยทีพาไปเมิ่งบ่าวุยไปสื่อขอ,องมาเซตตลาดเลยพี่นอ้องเรามียังเนี่ก็มีขับปุ่นขับปุ่นสองโลพี่น้องกินกันประมาณสี่คนเลยพี่นอ้องแต่ก็มีพักแน่พี่นอ้องบ่ง พักสู้แล้วก็กะทิมะพร้าวมะพร้าวนี่เร่งพี่น้องเนาะแล้วก็มีพริกอันนี้คือปลาปูหืดกระเฉงแล้วก็มีปลาตัวนึงพี่น้องเห็ดกินสามสี่ก้นเนี่ยพี่น้องสามสองโลคลือสิพอดีคิดว่านอนแล้วก็มีตะไคร้เนี่ยตอนนี้กำลังคางหม,งมูพี่น้องคางหม,งตมูต้มบ้าอันนี้ปลาปลาปูหืดมากประมาณน,นี้แหละพี่น้อง เคพี่น tamam, ้องนี 53, ่ก็มาหอดขั pickle, ้นตอนการตำอีกพี่น้องอีกจะว่าเขาไปต้มใส่กระปานพี่น้องต้มใส่กระปาแล้วเขามาตำแล้วก็ใส่กระเทียมเนยเพื่อสิไปขัวแล้วก็จะน้อยก็เอาตบเอาปลาที่เขาไปต้มมาตำใส่น้ำกันพี่น้องมาขัวให้มันออกสีแดงๆนะส้มขวานขวานหำกระเทียมใส่เนาะหนำกระเทีใส่กระได้ฮะหนำหมดใส่กระได้งูไปใส่เปล่าเขาอีกจะได้แบบขวนแต่อันนี้ใส่กระเป็ดเนยเนี่ยแบบคุยเอง เป็นการเป็นเสียบหนะ้าหมอน,นี่นะพี่น้องอันนี้คือปลาโตปลาคุยตกแล้วตกแล้วก็เตรียมสิไปตำนะไอ้คนละเนาะเดี๋ยวมาตำไทยได้สติกกัวใส่พี่น้องเดี๋ยวจะหน่อยปลาคุยสิไปสื่อปีครับหมักทงหอกเพิ่มพี่น้องเอ้เพราะว่าไปสื่อบางนึงนี่ลึกจะได้โปรได์สื่อมากเดี๋ยวสิไปไหมครับเนี่ยปลาคุยสิพากันไปสื่อไหมพี่น้องตอนนี้ถามมูมาอยู่ว่าเดี๋ยวมูมาใส่เพิ่มมาเบิองหมอมะขวาพี่น้องจะว,ว่านัดกันจริงจะคุยก,ก,กันเลยพี่น้องเลย มูมากพี่น้องนัดกันเป็นกะเอาลูกมาหน่ำพี่น้องเด้พี่น้องชื่ออะไรวามือเด่ยพี่น้องมากเลยนี่คือคนเบียดได้นี่พี่น้องนี้แกโอ้ยเกิดโอ้ยหี่เลนพี่น้องกุ้ยเกิดเพี่น้องอันนี้คือหลังจากที่วัดตุ่มแล้วมันบันทึกว่ากุ้ยกะสิตักปลาคึ้นม่ใา่นี่น้องพี่น้องน้องละกะเอาไปใส่เอาแต่เหนือมันพี่น้อง ผมเหลียวบะคุยกันสิมาใจเอาตากัวเหนือมันขึ้นอะกะศโอ้เอ้เป็นยังอันนี้คือใส่น้ำปลาแดดแล้ววะเนี่ยใส่ตุ่มปลาแดดเหรอมาเดี๋ยวพี่น้องอันนี้คือปลาต้มเหลียวตอนนี้กัสิมาใบใจเอาแต่เหนือมันไปตำอ่ำหนังมักกว่าใส่ผีขี้ขั้นตอนการเห็ดขับปุ่นแบบเล่าๆครับพี่น้องน้ำแกงหรือว่าท่านก็ว่า ขนมจีนเพผ็นร้านเอาพี่น้องเนาะอันนี้คือบะกลีบมัดไกเอาแต่๋ยวเหนียวมเาเดิมกันแต่ข้าวยังหน่อยนี่ว่าเต,ตีตยมตำปเปลาแดงนี่พี่น้องเอ้ยกางข้าวโพเลือได้พี่น้องนั่งถาเนยมเมลามีนเมลามีนแบบตมน้ำปเปลาแดงต้มปลาเนี่ยพี่น้องเอ้ยนั่งถาแล้วก็นเมลาเพน,น่ผ็เอาเหนียวสีกางเท่ากับเมียนก็ได้แซ่บเพผมรักพี่น้องแต่ข้าวยังหน่อยนียังกับแซ่บเบอ้อ ว่าควมมักขนาดนี้เนาะว่าบกคุยบกหอยมักก็ได้ว่ามักกินแบบบานเท่าแต่ว่าข้านบอกเรี่ยงว่ามักกับ่าคุยกับมักกินแบบน้ำแกงกับปุนของคนเนื้อนะพี่น้องน้ำเงี้ยวเขาเอิอดเ้าหลอดมังงิวมาเห็ดพี่น้องเลยแซ่บเลยอาคุยกินถ้ามีจิตกับิีใจว่ก็เาเอิเนี้ยงเลยว่าแกงน้ำเงี้ยวคนว่าเอาหลอดมังยิวมาเห็ดบานเท่ากับบูว่ามังยิวอันเดียวกันหรื่พอพี่น้องอันเดียวกันอย่ะบ่อยใช่่า เนาะอันนั้นไม่ใช่เมนดอกดอกหมิ่วปลาเนาะบานเท่ามีแต่หมักหมิ่วไม่ได้แมนบ่พวกคนบ่าวค้นยังหัวโอ้โหเคสิเนาะเพราะว่าขั้นหมักหมิ่วบานเท่ากับกินได้แต่หมากมันเนาะเวลาหมากมันเกือบองมาแล้วก็เอาไปฝากฝากใส่ข้างโมแดงเนาะพี่น้อยจะเคยกินบ่บ่าวคุยเคยกินได้พี่น้องตอนยังหน่อยหมักหมิ่วมันเป็นแหละก็ ไปผักใส่ผัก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 แต่ก็เอาไมา้เสียบแตไ,ไปแงใส่แงใส่ห้างบูดแดงพี่นอ้องเอ้ยเวลามันบูดแดงมันมาก,กัดแต่มันกับเนี้อใส่มันสม,สม,สม่ำโอ้ขี้อตัวเจ็บแต่พี่นอ้องบหมวบานเท่านะแต่หมูหิวคือคนเนื้อที่ว่าเข้าไม่กับปู๋ยนั่นก็คือคือหมูหิวปลาหมูหิวเป็นน้ำนะพี่นอ้องเนื้อบรรที่พี่นอ้องอันนี้ก็คือเนื้อปลาที่ว่ากุยโอเคพี่นอ้องนี่เลยนั่นเนื้อทีวาบักกุ้ยเลย เอาออกจากตัวมั้เอาเอาเต็นเหนือเอาเต็นสีมั่นนะพี่น้องเอาปุ้ยกันมาตำตำให้มันตำให้มันแดดพี่น้องตำแล้วก็พอได้ไปใส่กับไอ้กับที่ทุ่งขาวขวานะพี่น้องขวานใส่เนาะแต่ก็มาตำใส่แน่เนี่ยตำมั่นเหนียบขีดก่อนเห็นบ่าวตื่นเพิ่นเฮ็ดกินกับตำพร้อมพี่น้องเมียบ่อปุ้ยก็อยากกินคือกันแต่บ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเอ้ยก็เลยแบบหาบปุ้กยุดเวียก เวลาคักเลยนั่นหายเมื่อยแล้วครับเออยุืดเบียดกน,นกกกว่าพักพอนเนี่ยก็ได้ปะสิอไมาเห็ดกินพี่น้องระวังเ้าตำนี่เ้ากับเบิองกลางไปน้ำนด้ดพี่น้องนูยย่อใหญ่มันค่าข้อมันมันค่าตอนเอาไปกินนี่เบิ้ลอารมณ์มีดีเลยพี่น้องจากเสียบเยบนี่ยโบเสียบเด้เอาพี่น้องเน่อยตำเนี่ยบะคุยวาบะค,คุยอ๋อคักเดียยังมาเจอกลางคือเก่าพี่น้องเนียได้ได้เติบอยู่เนี่ย ตำให้มันแหลกๆดพี่น้องนี่ระมาณนี่แหละพี่น้องเรืยกิ่นแล้วลาวๆเาอยู่เมืองกุุงกะเห็ดกินเองพี่น้องหาสอบะมีได้ไม่ไปคปขายๆได้พี่น้องเ่ายแบบบ้านเขาตำจนเสียกว่ามันแหลเป็นก้อนอพี่น้อง คนคนคนเอาล่างเอาล่างเอาโคกใส่ในที you know ่มันต so <Christ> ิดเถื่อ <facial> ว่าเหนือปลามันติดอยู่ในโคนมาพี <Chelsea> me, you know. ่น้องเนาะมันจังแสีบทีเด็ดได้เน่นพี่น้องฮ่าฮ่าฮ่างั้นดมกินหมกี้กันบ่มาเนี่ยเยี่มเลือดอ่ะพี่นได้พี่น้องมีเด้แต่กระเช้าน้ำน้ำมาใส่ได้บนี้พี่น้องเนียแต่กระซิ่งเมืองแฝดพ่อบ่ มาผ่อนใส่เนาะย่างบัวทะเลด้วยพี่น้องนี่ปลาแดกไอ้ไม้เห็ดยังกระเสียบกาบพิวาน้ำกะทิที่เท้าขวัจนมันไหลทีมันจีเป็นประมาณนี้อันนี้คือปลาข้ามาใส่เลยวันโอ้อันนี้คือปลาเมียบัวคุยบัวใส่พี่น้องคนมีสูบต้องคนรวยเฉพาะอันนี้แบดเล่าเล้าเขาเลยดังพี่น้องว่าสิเป็นประมาณนี้เนาะเอามาปรุงเนาะมันคนใส่เครื่องปรุงพี่น้องโอ้ อันนั้นคือรถดีพี่น้องอันนี้คือปรุงใส่ตัวนี้ดะกระเจ้าตัวนั้นมาคนใส่พี่น้องอันนี้เขได้อันนี้อันนี้คือแป้งนัวพี่น้องปรุงตัวนี้ก่อนพี่น้องคนละดะกะน้ำตาลแน่พี่น้องดะกะปลาแดกเนาะไปเวลาจะเอาเนื้อปลาที่ว่าหั่นัวมาใส่พี่น้องนี่เอ้ยน้ำหนาเนาะน้ำหนาเนื้อปลาเขาใส่ไปแล้วพี่น้องวาวพีดอีกเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ยบางที่ขัวจนแดงตรงนี้พี่น้องจะ่คืว่ามันสิเป็นยังไงบัดเวลาเขาเห็ดแล้วเดี๋ยพี่น้องโอ้คักค่าค่าขัวน้ำหนาแล้วมาใส่กระป๋าตัวต้มใส่กับหางกะทิเนาะพี่น้องเนาะขัวมันทอากับขัวใส่กับน้ำหนาได้ไ่มบอใส่ไปเลยพี่น้องใส่ไปเลยใส่ไปเลยโอ้ค่ากินดีเดี๋ยพี่น้องเอ้ยมึงตีบ่อน นี่มันจงเมนเล้าแถะพี่น้องเอ้ยล่าเถะเล้าทักอี้ตัวนี้นี่นบริลไใส่ไว้ขี่หูดเัง่หมดบอเลยเด็ดใส่ับ เจพี่น้องนี่หลังจากที่บอกคุยไปสี่งออกมาเติมใส่จนเจ๊ใจเพันกับฮันเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะอันนี้หันเป็นยังจังว่าใส่มางหน้าปีครับโบไฮมันดำจ้าอันนี้คือมันโบดำพี่น้องใส่มางหน้าแก่ดำเพิ่นบ้างเกิดอะไรเวลาของฮันนต้องใส่มางหน้าหน้าพี่น้องเนาะนี่เด็ดเด้พี่น้องครับดีเดี๋ยวกินยอดสุดได้่ได้กินเด็กพี่น้องเดี๋ยวสุดมาดูพี่น้องเดี๋ยวเราคุยสใส่ครับคุณชินเลยพี่น้อง เต็นเสือเต็นชีเสือพี่น้องใส่พักไายยางพี่น้องเลยใส่พักไายยางนี่พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวจะไปใส่กระปุนแล้วกันกระพุนเนาะพีนะ่น้องเนาะอ๋อไอ้แบงแบงกินโมเป็นยกพี่นี่ได้พี่น้องกระปุนซองโลพี่น้องเลยนี่พัก,สกามมาสพใส่ถุงยางหน้เป็นตะแสบได้พี่น้องใส่ตกระพุนซองโลกินชีโค่นพี่น้องจักสีเบิร์ตโบเบิร์ตแต่ ใส่น้อยหนึ่งพี่น้องด้ยใส่ใส่เส้นพี่น้องใส่เส้นใส่พักเดี๋ยวยดเ,เดี๋ยวสิมาใส่น้ำแกงพี่น้องละมือน้อกกันเยอะแบบนี้ห่างเส้นหน่อยเลยพี่น้องโอ้คัทคารนาพี่น้องโรงงาน ไปด้พี่น้องเรอยเนี้เอากุ้ยสิไปกินได้วพี่น้องนอันี้ว่ะก็แมจากตเียบแ่ทัไงแล้วก็ได้เข้ายังนีล้างจเยเฮ็ดเล้วพี่น้องมากับขุนเป็นประมาณนี่พี่น้องเรยกับขุนวา จะได้กับคลิปเด็กกะดเว์ซันน้องพี่น้องเนาะฝากพี่น้อง,องเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่งบันเท่าเราตายเพื่อเปนีนแลมังใจให้บ้วาคุยในเด้ออขาใจาย้